รัฐบาลรับบริจาคจากคนไทยนะครับจะลำเลียงด้วยเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ นะครับของกองทัพอากาศไปมอบให้กับผู้ประสบภัยที่ประเทศฟิลิปปินส์อย่างเร็วที่สุดวันจันทร์หน้านะครับนอกจากนี้ยังมีน้ำใจจากคนไทยที่รัฐบาลเปิดรับผ่านรายการพิเศษคนไทยส่งกำลังใจช่วยเหลือฟิลิปปินส์เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับรวมมูลค่ากว่า แปดสิบสาม ล้านบาทเพื่อนำไปฟื้นฟูประเทศหลังได้รับผลกระทบจากพายุไห่เยี่ยนไป Shift Focus เรื่องนี้กับคุณดิษฐลดา วิชัยดิษฐครับ
ภาพถ่ายดาวเทียมนี้เปรียบเทียบให้เห็นถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นก่อนและหลังพายุไหเยี่ยนได้พัดถล่มฟิลิปปินส์ด้วยความเร็ว สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาพขวามือคือก่อนที่พายุพัดถล่ม ส่วนภาพซ้ายมือคือความเสียหายที่เกิดขึ้น ในมุมเดียวจะเห็นได้ถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน บ้านเรือนที่เรียงรายถูกน้ำทะเลพัดเข้าใส่จนทำให้มองแทบไม่เห็นหลังคาภาพถ่ายต้นไม้ใบหญ้าเปลี่ยนจากสีเขียวกลายเป็นสีเช่นเดียวกับน้ำทะเล อย่างภาพนี้ถ้าซูมเข้าไปดูในระยะใกล้ก็จะเห็นถึงความเสียหายเปรียบเทียบได้อย่างชัดเจน หายนะครั้งประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นกับทางตอนกลางของประเทศฟิลิปปินส์สร้างความเสียหายทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สิน ทางการฟิลิปปินส์ทยอยนำศพผู้เสียชีวิตราว สามสิบ คน ไปฝังที่สุสานชานเมืองทาโคบันในจังหวัดเลเตซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายหนักที่สุด ขณะที่ยังมีศพผู้เสียชีวิตอีกจำนวนมากที่รอจะนำไปฝังหมู่ ล่าสุด สภาการจัดการและลดความเสี่ยงภัยแห่งชาติของฟิลิปปินส์ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด คน มีผู้สูญหาย เจ็ดสิบเจ็ด คน และบาดเจ็บ สามพันแปดร้อยห้าสิบสาม ราย แต่คาดว่ายอดผู้เสียชีวิตอาจจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากยังสามารถพบเห็นศพผู้เสียชีวิตกระจัดกระจายอยู่บนท้องถนน ขณะที่ผู้ประสบภัยจำนวนมากในหลายพื้นที่ ต่างตกอยู่ในภาวะสิ้นหวัง เนื่องจากความช่วยเหลือยังไปไม่ถึงมือ ในหลายพื้นที่ต้องอยู่โดยไม่มีอาหารและน้ำดื่มประทังชีวิตมาหลายวันแล้ว ขณะที่ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากนานาชาติกำลังหลั่งไหลเข้าไปให้ความช่วยเหลือโดยนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศจัดประชุมเพื่อหาแนวทางการช่วยเหลือร่วมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเตรียมนำเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ลำเลียงสิ่งของที่ได้รับบริจาคไปให้ความช่วยเหลือได้อย่างเร็วที่สุดในวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ เนื่องจากสนามบินในพื้นที่ประสบภัยยังไม่พร้อม
สิ่งที่เขาเรียกร้องมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอาหารที่บริโภคได้เลยนะฮะแล้วก็เต็นท์นะฮะยา แล้วก็ชุดอนามัยต่างๆเนี่ยนะครับเราต้องอาศัยความชำนาญของกรมป้องกัน สาธารณภัยนะฮะปภของไทยนี่แหละที่จะเป็นเขาเรียก clearing house คือศูนย์รวบรวมว่ามีใครบริจาคอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็เอาข้อมูลอันนี้ประสานงานกับ อา ห้า Center นะฮะที่อินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์เพื่อดูว่าอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ไม่ได้
รัฐบาลไทยจึงได้เปิดรับน้ำใจจากคนไทย ร่วมกันช่วยเหลือชาวฟิลิปปินส์ผ่านรายการพิเศษ คนไทยส่งกำลังใจช่วยเหลือฟิลิปปินส์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา โดยมียอดบริจาคแล้วทั้งสิ้น แปดสิบสามล้านสี่แสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เอกอัครราชทูตฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทยรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของคนไทยทั้งประเทศที่มีต่อชาวฟิลิปปินส์ในครั้งนี้
สวัสดีค่ะ I would like to take this opportunity to thank the Thai government headed by Prime Minister Yingluck Shinawatra for arranging this wonderful opportunity for the Thai people to commiserate with the Filipino people who were affected, to show their concern uh, through donations. We really, really appreciate this from the bottom of our hearts. ขอบคุณมากๆค่ะ
ประชาชนและหน่วยงานต่างๆ ยังสามารถบริจาคช่วยเหลือประเทศฟิลิปปินส์ผ่านบัญชี คนไทยส่งกำลังใจช่วยเหลือฟิลิปปินส์ ธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง หก สาขาทำเนียบรัฐบาลได้ต่อเนื่อง จนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาของวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ก่อนที่จะดำเนินการส่งมอบเงินดังกล่าวให้กับสถานเอกอัครราชทูตฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทย เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไป ดิษลดาวิชัยดิษฐ์ NBT News Focus
บิดาของ